สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เป็นคลิปของการส่องแล้วค่ะส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เรามาส่องกันดูว่าคนรักเก่าของเราเนี่ยนะเขาสบายดีไหมเลิกคนที่ส่องได้ก็คือคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ เลิกกันไปแล้วหรือไม่พูดไม่คุยกันแล้ว หรือเป็นสถานการณ์ที่ คลุมเครือไม่มีสถานะ เป็นคนรักเก่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปส่องดูว่าชีวิตเขาหลังจากที่ไม่มีเราเราไม่มีเขาเนี่ย ชีวิตเขาสบายดีไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขา อยากกลับมาบ้างไหมแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะกลับมาโชคชะตาจะนำพามาหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นการส่องแบบสนุกสนุกอ่ะพวกชอบส่องนะประมาณนั้นมาเรามาดูกันขอดูสถานการณ์รักของคุณก่อน ที่ผ่านมาสถานการณ์รักของคุณเป็นอย่างไร อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะมันคือดวงทั่วไปโดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่ส่งกำลังใจมาให้อาจารย์นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณ FC ที่เป็นสมาชิก รายเดือนอยู่ที่เป็น VIP ขอบคุณมากมากๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะ มากันที่ธาตุแรก ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะมาส่องเป็นลายธาตุนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ตัวคุณเองชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างลมความรักที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรฮึ ขอดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะความรักที่ผ่านมาของคุณนั่นแหละโอ้แม่เจ้า เป็นรักทางไกลโอ้เป็นรักที่คุณรักเขานะ สถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นรักที่วิ่งตามค่ะคุณเคยวิ่งตามความรักนี้มาจนเหนื่อยเป็นความรักแบบ The Chariot เป็นรักทางไกลรักที่มีความแตกต่างคุณรักเขานะ Ace of Cup ขึ้นมาเนี่ย คือคุณตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณค่อนข้างจะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจมีความรู้สึกทุ่มแต่ว่าการที่คุณทุ่มอะไรไปนั้นลงทุนลงแรงอะไรไปนั้นไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับคืนมาเลยเวลาคุณจะไปเขาก็จะล้างคุณไว้ไปทักคุณสักทีแบบคุณตั้งอกตั้งใจแล้วว่าฉันจะไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วพอเขากลับมาส่งข้อความหาคุณสักทีหนึ่งคุณก็วิ่งกลับไปอยู่นะจุดเดิมเพราะคุณรักเขานะจ๊ะ หนูรักเขาอาจารย์รักเขาไม่เป็นไรจ้ะ คนที่รักอาจจะมีความแตกต่างระหว่าง ระยะทางศาสนาวัฒนธรรมหรือรักทางไกลได้หรือรักที่มีความแตกต่างคุณเป็นคนค่อนข้างดื้อเหมือนกัน มีความดื้อรั้นการเอาชนะคะคานคุณก็เป็นตัวของตัวเองมากๆเลยเหมือนกันนะ นั่นแหละแต่ว่าในความรักครั้งนี้ คุณดูแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ได้ตัดสินใจเขาไม่ได้ทำอะไรดูเขาเพิกเฉยดูเขาเมินเฉยต่อความรักของเราที่เราทุ่มไปคุณเลยมีความรู้สึกว่า มันอยู่ไปมันก็ไร้บ่อย <laughs> ไปทำอย่างอื่นดีกว่า การลงทุนลงแรงไปนี้เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาจ้ะคนที่คุณรักอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคุณเองเนี่ยเป็นคนตรงๆนะ คนตรงๆไม่หวานหวานผ่าซากหรือการทำอะไรตรงๆพูดจาตรงๆดูเป็นคนแรงๆแต่จิตใจดีนะเป็นคนจิตใจดีแต่ว่ามีความเข้มแข็งชีวิตคุณเองเนี่ย ไม่ได้โรยไม้ด้วยกลีบกุหลาบค่ะคุณทำอะไรด้วยสองมือสองมันสมองสองมือของคุณเอง แต่จริงๆแล้วใจลึกๆเป็นคนขี้น้อยใจคิดมากเซนซิทีฟมากๆเพียงแต่คุณอาจจะเอาความเข้มแข็งเนี่ยป้องกันเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายเราหรือเราจะบอกคนนู้นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วรู้สึกนะคะคนที่คุณรักอาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนสมัยอดีตคุณกับเขาอาจจะเคยมีแผนถึงการวางแผนการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตร่วมกันในระยะยาวๆแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดไหมมันอาจจะเป็นเพียงแค่คำพูด เป็นความรู้สึกที่เขา บอกว่ารักเราแต่การกระทำไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เราเห็นว่ารักเราตรงไหนเหรอที่รักเราอะตรงไหน <laughs> ตรงไหน ถึงเวลาที่คุณตัดน่ะคุณก็ตัด คุณคิดว่าการอยู่ตรงนั้นมันเสียเวลาคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาความรักนั้นมันเนิ่นนานละมันเนิ่นนานมันเจ็บมันทุกข์จนคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คุณควรจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองคุณควรจะก้าวต่อไป ในวันข้างหน้า ไปหาสิ่งใหม่ๆคุณก็พยายามอย่างหนักที่จะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจแล้วเดินไปข้างหน้ากับเงินกับการวางแผนสำหรับชีวิตนะคะไม่อยู่จุดนั้นแหละช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ของการไปดิ้งแดงแฮงเฮากับเพื่อนบ้างออกสังคมบ้างแต่ความรักจริงๆในความรักเนี่ย บางครั้งนะในบางคนนะห่างกันมากแล้วนะต่างคนต่างไปใช้ชีวิตคนละทิศคนละทางแล้วล่ะแต่คุณยัง ในบางครั้งในความรู้สึกของคุณคุณยังเฝ้ารอคุณยังรอคอยคุณยังกำเขาไว้ในมือในใจของคุณยังไม่เคยลืมเลือนได้เลย นะคะแต่สิ่งที่มันมาเยียวยาคุณเองอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานคุณดึงสติกลับมาเพื่อไปทุ่มกับงานทำงานมากๆทำงานเยอะๆทำงานจะได้รวยๆจะได้ลืมๆจะได้ตัดให้ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆอ่ะมันห่างกันเนิ่นนานก็จริงแต่คุณรู้สึกแบบ คุณรู้สึกว่าคุณยังลืมเขาไม่ได้อ่ะแค่ยังลืมไม่ได้ยังตัดใจไม่ได้แต่จริงๆคุณรู้ทุกอย่างแหละรู้ทุกเรื่องในความรักความสัมพันธ์เนี้ย ก็เลยคิดว่า มาทำตัวเองให้มีคุณค่าดีกว่ามาทำตัวเอง บุกตะลุยกับงานเงินชีวิต ประมาณนั้น นะจ๊ะ อารมณ์คือตัดค่ะตัดขาดไม่ได้อะไรจริงๆเสียใจอยู่นะ บางครั้งในความสัมพันธ์เนี่ยนะคุณเองเนี่ย คิดถึงเขาอยู่เรื่อยๆมันดูเหมือนเป็นความรักคุณอาจจะไม่เคยเจอใครเลยที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยรักใครมากขนาดนี้มันเป็นความรักมันเหมือนความผูกพันบางคนเป็น in love ตอนเด็กๆสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมแล้วเรารู้สึกว่า มีอะไรที่ค้างคาใจทำไมเราถึงรู้สึกผูกพันผูกจิตผูกใจกับเขามากขนาดนี้ทำไมเราปกติเราจะเป็นคนเข้มแข็งไม่ได้รักใครง่ายๆเลยไม่ได้มีอารมณ์ที่คุณจะเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจอะแต่ว่าทำไมคนคนนี้เนี่ยคุณเจอเขาคุณตกหลุมรักเขาหรือว่าตอนสมัยนู้นคุณเคยรักเขามาเขามาสารภาพรักมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าอิ่มเอมใจเลยลืมไม่ลงทั้งที่พยายามจะตัดแต่สิ่งที่ผ่านมาคุณก็พยายาม จะรักษาความสัมพันธ์นะพยายามปรับตัวพยายามแก้ไขเรียนรู้และปรับตัวให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วแหละแต่ว่ามันสุดทางแล้วมันไม่ได้จริงๆคุณเลยคิดว่าพอเถอะพอเถอะได้แต่ตัดใจแล้วค่ะได้แต่ตัดใจแต่ถ้าความรักยังอยู่ไหมใช่ The Lover ยังไม่เคยลืมค่ะ The Lover เป็นไพ่ของพรหมลิขิตเขากับคุณเป็นพรหมลิขิตจริงๆมันจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคุณชีวิตของเขามันเป็นชีวิตคนละแนวคนละแบบคนละส่วนเป็นชีวิตที่ไม่น่าจะต้องเจอกันแต่ยังต้องเจอกันเพราะโชคชะตาอารมณ์นี้นะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นกรกฎค่ะน้ำกรกฎเป็นพิจิกเด่นพฤษภกันมังกร ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะเมถุนโอเคไหมอ่ะ ส่องคนรักเก่า How are you ไปส่องชีวิตเขากันไปดูซิว่าชีวิตเขาเนี่ยสบายดีไหม เนี่ยหลังจากที่เลิกกันไปไม่พูดไม่คุยกันเขาสบายดีไหมชีวิตเขาโดยรวมๆการงานการเงินชีวิตเขาดีไหม แล้วก็เขายังคิดถึงคุณบ้างไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาอยากจะกลับมาคุยกับเราบ้างไหมมีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหมอ่ะไปดูกันส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ1 ถึง 16 พฤษภานี้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาเป็นไง The Star โอ้ ชีวิตเขาดีเขาดูโดดเด่นโอ้ย The Star 9ถ้วย9ถ้วยทีเดียว The Star 9ถ้วย คุณอาจจะดีกว่าคนที่เขาเป็นอะไรอ่ะเป็น popular ไปไหนไปไหนคนก็ดูโดดเด่น ด้วยเสน่ห์ ด้วยเสน่ห์หน้าตาอาจจะเป็นที่หน้าตาหล่อเหลาเอาการสวยงามตามท้องเรื่อง ไปไหนมีความเก่งกาจมีความโดดเด่นไปไหนใครยกมือไหว้ไปไหนใครรู้จักแล้วเขามีเก้าถ้วยเนี่ยโอ้คนนี้มั่นใจมันหน้ามั่นตามากจะบอกให้เลยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีดี ค่อนข้างมีคนมีเสน่ห์เยอะมากมีคนเข้าหาเขาเยอะมากๆเลยนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาเป็นนักวางแผนเขาเป็นนักคิด นักเจรจา ด้วยทั้งหน้าตาด้วยชีวิตแต่คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กับคนหลายๆคนเก้าถ้วยเป็นรักซ้อนเป็นรักที่ เรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่มีความรักในความลับ มีตัวเลือกเยอะ อารมณ์ประมาณนี้ชีวิตเขาเป็นไงเหรอจริงๆคนคนนี้อาจจะเป็นเด็กก็ได้เขาที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะอายุต่างกันคุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ เป็นคนใจร้อนนะดูนิ่งๆอาจจะสุขุมลุ่มลึกคิดเยอะเป็นนักวางแผนทีเดียวนะจ๊ะเขาเป็นคนที่มีโชคชะตาที่ไม่เหมือนคนอื่นนิสัยด้วยนิสัยใจคอนะจริงๆบางคนนะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆมีความใจร้อน มีความมุ่งมั่นเขาเป็นคนเก่าๆของคุณจริงๆด้วย ชีวิตเขาเป็นยังไงอ่ะชีวิตเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็งนะ ดูเย็นชาดูใจแข็ง นะ ช่วงนี้ชีวิตเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ไปได้ดี มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายในชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานบางคนทำงานในองค์กรใหญ่ๆมีปัญหาในชีวิตเหมือนกันค่ะมีภาระต้องแบกรับมากมายก่ายกองมีคนเก่าๆในชีวิตเขากลับไปเขาเป็นคนที่มีคนทั้งคนเก่าคนเก่าคนนี้เข้ามาออกไปคนนู้นกลับเข้ามาคนนี้ออกไปอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะชีวิตเขารื่นเริงดีไพ่ของเด็กขึ้นมาเยอะมากๆเลยไพ่ของความเอาแต่ใจยอมหักไม่ยอมงอไพ่ของคนมีอีโก้ไพ่ของคนที่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกคนมีช้อยมีตัวเลือกเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้สนใจใครอยากมาก็มาใครอยากไปก็ไปอารมณ์นั้นอารมณ์ของคนที่แบบ แต่เขาก็ไม่ได้มีความสุขมากมายสักเท่าไหร่อ่ะดูแล้วอ่ะชีวิตเขาก็มี The Hangman เหมือนกันนะมี The Hangman มี2เหรียญมีคนหมุนเวียนไปไปกลับๆเยอะ ด้วยความเป็นคนมีเสน่ห์คนนี้กลับมาคนนั้นก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตเขาดีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกก็ดีอยู่แหละแต่เขาก็มีความทุกข์ปนปะปนกับความสุข อารมณ์ประมาณนั้น โอเค เขา คิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเรามาดูกันสิ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเนี่ยเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มาดูก่อนเขาคิดถึงคุณบ้างไหม ในความรู้สึกของเขา เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ The Star เขาดูโดดเด่นนะช่วงนี้ มีเกณฑ์มีงานใหม่ๆหรือคุณเองก็ได้คุณอาจจะเป็น The Star เป็นดาวจรัสแสง เป็นการเริ่มต้นใหม่เหรอเขาคิดถึงคุณบ้างไหม The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกันกุมกับกันค่ะกุมกับกัน เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเหรอ The Hermit คืออาจจะเป็นคนในคนนี้ทำงานเป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นที่ปรึกษาเป็นคนเงียบๆมีโลกส่วนตัวชอบอยู่เงียบๆทำอะไรเงียบๆมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนคือคนเข้ามารายล้อมเยอะแยะแต่คนคนนี้ไม่รู้จักพอนะจ๊ะเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเหรอ5 เหรียญ1 เหรียญ The Empress คิดถึงสิทำไมจะไม่คิดถึงถามว่าคิดถึงไหมถ้าคุณเป็น choice ใน choice ในตัวเลือกของเขาไม่ว่าเขาจะมีกี่ choice กี่ตัวเลือกก็ตามคุณเป็น choice ที่ดีนะ คุณเป็น choice ที่ดีคุณเป็น The Empress ของเขาเลย The Empress เนี่ยคนที่หน้าตาดี ดูแลคนอื่นได้ดีจิตใจดี ฐานะดี คือ ก็ถามว่าเขาคิดถึงไหมในบางครั้งเนี่ยเขารู้สึกถึงการอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับคุณเหมือนกันเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าเขาอาจจะตอนนั้นเขาอาจจะติดงานติดภาระหน้าที่ติดสิ่งที่เขาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอแต่ว่าพอเวลามันผ่านไป เขารู้สึกถึงความเสียดายนะคะ เขามีความรู้สึกของอารมณ์ที่แบบ มีปัญหากับตัวเอง คิดถึงไหมคิดถึงแหละ คิดถึงค่ะแต่ความคิดถึงนั้นส่งมาไม่ถึงหรอกเพราะว่าอะไรเพราะคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะมีอีโก้เป็นคนชอบเอาชนะ ทักฉันสิง้อฉันสิมาทักฉันก่อนสิวิ่งตามฉันสิ ส่งข้อความหาฉันสิ คุณก็คงไม่ทำคุณเองก็มี The Empress ของคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าคุณก็ไม่ดีค่ะหน้าตาก็ดีสังคมก็ดีเงินก็ดี การทำงานก็ดี ไม่ได้ต้องไปวิ่งตามใครเพราะฉะนั้นคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้หรอกส่งมาไม่ถึงเพราะต่างคนต่างรออยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ โอเคไหม อ่ะ เขามีคนอื่นไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังครับ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง Knight of Wands เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ สองดาบ มีค่ะ มี คนคนนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักเป็นหลัก เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องเซ็กค่ะ 18 บวก เขารุ่มหลงอยู่กับกิเลสตัณหา เขาไม่ได้เอาใจไปเล่น เอาความผูกพันกับใคร เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มีค่ะ มีรักซ้อน มีรักสามเศร้า ที่เป็นอันไม่จบไม่สิ้นค่ะ ใช่ มี เขามีสิ่งที่พัวพัน ความผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณ ความรุ่มหลง คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาสาย dark dark หน่อย บางคนหลงในเซ็ก บางคนหลงในการกินเหล้า หลงเพื่อน หลงหน้าตา หลงไปกับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีจุดดำในความลุ่มหลงเขานะ เขามี แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดพิจารณาในความลุ่มหลงนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะหลงจนไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คือคนคนนี้ที่คุณดิวด้วยบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ เขาอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างจะโฟกัสกับครอบครัว เรื่องส่วนตัวงานชีวิตเขาเป็นหลัก หลังจากที่มีชีวิตจัดการกับชีวิตส่วนตัวงานการญาติพี่น้องธุรกิจของเขาตัวเขาเองเรียบร้อยเขาถึงจะมีเวลาพักผ่อน ซึ่งการพักผ่อนของคนสำหรับเขาอาจจะเป็นในเรื่องของการดื่มแดงแฮงเฮาส์การเที่ยว หรือการมีเซ็กได้ มีไม่จะไม่มี มีคนอื่นค่ะ นอกจากมีคนอื่นแล้วในบางคนนะคะ ในบางคนเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ โอเคไหมอ่ะ เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม ในความคิดของเขาเนี่ยนะ เขาอยากกลับมา หาคุณ กลับมาขอโอกาสคุณ กลับมาทักมาทายคุณ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากไหม ไปดูเขาสิ ความรู้สึกของเขา เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม The Hermit ไปบวชแล้ว อยากไหมเหรอ The Hermit เป็นคนคิดช้า คิดนาน คิดตรรกะเยอะ เหตุผลเยอะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก คนธาตุดินเนี่ยไม่ค่อยแสดงออก มีความเย็นชา มีความเย็นชา เป็นนิสัยของเขา ความเย็นชาเหมือนไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้ร้อน ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาวอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากกลับมาบ้างไหม อยากกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ของคุณบ้างไหม Two of Cups อยากไหม ก็อยากนะ อารมณ์ของเขาก็อยากกลับมานะ แต่เหมือนเขาจะรู้ ว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันคงจะไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้ละมันคงจะจบกันไปแล้ว มันคงจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วแหละ เขารู้นั่นแหละ ที่เขาไม่มาทักเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง คุณมีความสามารถ คุณอาจจะไปไกล คุณอาจจะตัดสินใจเดินออกไปแล้ว เขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณนั่นแหละ ถามว่ายังมีใจไหมที่อยากกลับมา มีใจที่อยากกลับมา แต่ว่า ไม่ทำอะไรหรอกค่ะ นะเพราะชีวิตของเขาเขาก็ไม่เคยง้อใคร ค่อนข้างมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในตัวเขาเอง ค่อนข้างนิ่งเฉย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอย่างที่บอกนะคะ เก็บอาการเก็บทรงอยู่ ตัดก็คือตัด เลิกก็คือเลิก <laughs> อารมณ์นั้น คนธาตุดินขึ้นมาหนาแน่นมากนะคะธาตุดินนะจ๊ะ แล้วก็ราศีตุลก็มี โอเคไหมอ่ะ แล้วมีโอกาสไหม มีโอกาสไหมที่เขาจะกลับมา มีโอกาสไหมที่โชคชะตาจะนำพาซุงคุณสองคนกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าเขาจะกลับมาทักในภายภาคหน้า หรือคุณจะไปทักเขาในภายภาคหน้า มีโอกาสนั้นไหมคะ โชคชะตาจะนำมาอีกไหมคะ โชคชะตา ปัญหาร้าวฉานในใจค่ะ มันเกิดปัญหาร้าวฉานในใจ มันมีตัวแปรมากเกินไป และมีการบั่นทอนความรู้สึกซึ่งกันและกันที่ผ่านมา ใช่ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร หรือคนอื่นจะพูดอะไร หรือใครเป็นตัวบั่นทอนความรู้สึกกันแน่ มันมีปัญหาถึงระดับของความคิดนั่นน่ะ ความคิดที่แตกต่าง มีโอกาสไหม มีค่ะ มีโอกาส The Wheel ไพ่ของ The Magician เป็นไพ่ของอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดก็เกิด ไอสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ ไพ่ของ Wheel of Fortune มันไพ่ของการอะไรก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสและเป็นไปได้ค่ะ อ่ะ มาดูข้อความของเขากัน ข้อความถ้า เขาฝากบอกคุณได้ ข้อความจากเขาคนนั้น ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ ตอนเนี้ยเขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาบอกได้ สิ่งที่เขาไม่เคยพูด ไม่เปิดเผย ไม่เคยบอก ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่าอะไร ฉันรอเธออยู่ตรงนี้ แต่ในขณะที่รอ ก็ไม่ได้รอเฉยๆหรอก เขาก็เดินไปข้างหน้าด้วย กับชีวิตของเขา กับสังคมใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ เขาเครียดนะ ในความคิดของเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ในความคิดก่อนนอน ในความฝัน ในความคิดของเขายังมีคุณอยู่ตรงนั้นด้วย ยังมีคุณอยู่ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกเหรอ สิ่งที่เขาอยากฝากบอก ขออีกหนึ่งใบด้วย เขารู้สิ่งที่เขาอยากฝากบอกนะ บางคนดีกว่าคนมีครอบครัวใช่ไหมถ้าคุณดีกว่าคนมีครอบครัวเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันพัฒนาได้แค่จุดจุดไหนเพราะสิ่งที่เขาต้องทำสิ่งที่เขาต้องอยู่คือครอบครัวเขาก็รู้แหละว่าบางครั้งเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยวันหนึ่งมันต้องเดินจากไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรับไม่ได้หรอกการที่เขามีครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาอาจจะรู้อยู่แล้วเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาฝากบอกได้ ถ้าเขาฝากบอกได้นะเขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆคุณคือคนในครอบครัวหรือคุณสามารถเป็นถ้าเขาไม่มีครอบครัวเนี่ยคุณคือครอบครัวได้ เพราะว่าไพ่ของ10ถ้วยบางคนครอบครัวรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เขาเคยอยากจะไปกับคุณยาวๆเพราะเขามองว่าคุณน่ะบางคนเคยวางแผนถึงการแต่งงานหรือการคบกันแบบยาวๆไปเลย ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณกลับมาเป็นครอบครัวกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาคบกันยาวๆถ้าคุณรับได้ ใช่เขาเจ็บนะ10ดาบ มีคนทำอะไรลับๆล่อๆ ไม่รู้ว่าเขาหรือคุณถ้าเขาฝากบอกได้เขาอาจจะอยากเขาไปส่องคุณเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีคนอื่นอาจจะมีใครสิ่งที่เขาอาจจะมองกับคุณเขาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนรักครอบครัวคุณเป็นคนดูแลครอบครัวดีคุณมีจุดยืนของชีวิต เขาก็รู้สึกถึงความสูญเสียเหมือนกันนะ10ดาบเลยนะ เขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไป แต่ด้วยความที่เขาอาจจะมีภาระเกี่ยวกับครอบครัวเขา มากมายที่เขาต้องทำใช่เขารักคุณนะ เขาบอกเขารักคุณเดี๋ยวเราก็ รักอะแต่เลือกไม่ได้รักผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณแต่ทำอะไรไม่ได้เลย นะคะ นี่คือ direct message ที่เขาจะบอกคุณ เขายังรักคุณไม่เคยลืมคุณค่ะ ใช่ King of Cup แต่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆมันพูดออกไปก็ไม่ได้แสดงออกไปก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลย นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืม อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะโอเคไหมสงกรานต์ปีนี้หรือปีใหม่ไทยปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขได้คู่ที่ดีได้คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจที่มันขาดหายให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ